รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับแนนกรองแก้วชัยกฤษในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตร ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบันนี้นะคะ และอ้อยเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่กรมวิชาการเกษตรได้คิดค้นพัฒนาแล้วก็วิจัยเรื่อยมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประการสำคัญที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร อย่างเจ้ารถคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตรอีกชนิดหนึ่งนะคะ เห็นเล็กๆ แบบนี้แต่รับรองว่าจิ๋วแต่แจ๋วแน่นอน วันนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ มีมาฝากคุณผู้ชมถึง 4 ชนิดด้วยกัน แต่ละชนิดจะมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันนะคะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ เกษตรแบบผสมผสานคือระบบเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมที่มีการผสมกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันตามธรรมชาติ โดยต้องอาศัยพืช สัตว์และสิ่งแวดล้อมอยู่รวมกัน ระบบเกษตรแบบผสมผสานจึงประสบความสำเร็จค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยในเขตนี้พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่ก็จะทำนา หรือทำสวนก็ทำสวนอย่างเดียวไปเลย ซึ่งจะมีความเสี่ยง แต่เมื่อเขามาดูในทฤษฎีใหม่ที่เราทำเนี่ยปลูกพืชผสมผสานเนี่ย เขาได้เอาแบบอย่างไปทำเช่นว่าบริเวณที่ที่เหลือตามคันไร่คันนา บริเวณข้างบ้านเขาก็สามารถปลูกกล้วยปลูกมะนาวปลูกมะละกอ ซึ่งของเราเนี่ยในพื้นที่ส่วนนี้เราใช้ เป็นประโยชน์ในทุกส่วน ถ้ามีแหล่งน้ำก็เลี้ยงปลาเขาจะได้มีกินและมีรายได้ตลอดทั้งปี
โครงการแปลงสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ ตำบลวันดาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี แหล่งเรียนรู้และสถานที่สาธิตทางด้านการเกษตร ซึ่งมีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการพัฒนาที่ดินดังกล่าว เพื่อให้เป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ทางด้านเกษตรแบบผสมผสานได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
สืบเนื่องจากนางสาวจินดาและนางสาวพันพิมลกัจสุดได้ บริจาคที่ดินหมู่ที่ 1 ตำบลวันดาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี พื้นที่ 15 ไร่ให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 พรรษา ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้มีพระราชานุมัติรับที่ดินดังกล่าว เป็นของมูลนิธิชัยพัฒนา เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2541
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรราชบุรี ซึ่งอยู่ภายใต้หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ภายในโครงการ ในด้านวิชาการเกี่ยวกับพืชทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ ได้แก่ ส่วนที่ 1 สระกักเก็บน้ำของโครงการ สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 5,760 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งประโยชน์ที่ได้จากการเก็บน้ำนี้ ใช้รดน้ำพืชผัก พืชไร่และไม้ผล ในแปลงเกษตรแบบผสมผสาน ส่วนที่ 2 นาข้าวโดยนำพันธุ์ข้าวกข49 มาปลูกทดลองในพื้นที่นา 3 ไร่ 1 งาน 3 ตารางวา ส่วนที่ 3 เกษตรแบบผสมผสาน ได้จัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นร่องสวน และพื้นที่คันดิน และได้ดำเนินการปลูกพืชชนิดต่างๆ ทั้งพืชสวนและพืชไร่ อาทิ ผักปลอดสารพิษ ฝรั่ง กล้วย ข้าวโพด เป็นต้นค่ะ และในส่วนที่ 4 คือในส่วนของที่อยู่อาศัย ซึ่งจัดเป็นอาคารฝึกอบรมเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น เห็ดสามรส ข้าวเกรียบจากข้าวพันธุ์กข49
บทบาทภารกิจของส่วนของกรมวิชาการเกษตรนั้นมี2ส่วน คือส่วนในการช่วยบริหารให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา เพราะมูลนิธิชัยพัฒนาก็จะมีนักวิชาการอยู่ แล้วก็เราก็ ช่วยบริหารในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ช่วยควบคุมกำกับดูแลให้ในพื้นที่ เพราะว่ามูลนิธิชัยพัฒนาก็อยู่กรุงเทพ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ส่วนในแง่วิชาการ ในเรื่องของการปลูกพืชต่างๆ หรือว่าการ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ซึ่งถ้าเลี้ยงสัตว์เราก็ประสานกับสำนักงานปศุสัตว์เลี้ยงปลาก็ประสานประมงทำนาก็เรื่องข้าวก็ คือเราจะเป็นผู้ประสานของหน่วยงานในจังหวัด
นอกจากนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรราชบุรียังได้ดำเนินการศึกษาการเลี้ยงกบคอนโดในขวดพลาสติก ซึ่งมีต้นทุนต่ำและก็ใช้พื้นที่น้อยมากกว่าสร้างบ่อซีเมนต์โครงการแปลงสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ ตำบลวันดาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่รองรับประชาชนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียง เข้ามาศึกษาดูงานสำหรับนำไปเป็นแบบอย่าง และประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตรตามแนวพระราชดำริค่ะ
มีความปลาบปลื้มแล้วก็ มีความยินดีที่ว่าอยากจะช่วยงานพระองค์ท่าน ที่พระองค์ท่านก็เหนื่อยมามากแล้วเราก็จะได้สนองงานพระองค์ท่านเพื่อให้เกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็จะได้พัฒนาประเทศไปในทางที่ดีครับ
อ้อยพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยที่มีการส่งออกเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากประเทศบราซิล สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า 100,000 ล้านบาท ปัจจุบันไทยมีพื้นที่ปลูกอ้อยประมาณ 7,870,000 ไร่ค่ะ แม้ว่าไทยจะมีการส่งออกเป็นอันดับ 2 แต่ว่าเกษตรกรก็ยังคงประสบกับปัญหาเรื่องราคาอ้อยตกต่ำนะคะ และที่สำคัญก็คือต้นทุนการผลิตที่สูง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีกรมวิชาการเกษตร ซึ่งตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้ดำเนินการคิดค้นวิจัยเทคโนโลยีเครื่องจักรกลในไร่อ้อยมาอย่างต่อเนื่อง จนนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลาย สามารถอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย และยังส่งผลดีต่อแนวทางในการรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้การทำไร่อ้อยมีความมั่นคงและยั่งยืนได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนพาคุณผู้ชมมาถึงที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีแล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามกันถึงประโยชน์ของเครื่องจักรกลการเกษตร โดยเฉพาะวันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อย และวันนี้แนนได้รับเกียรติจากคุณอรรถสิทธิ์บุญธรรม นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เลยนะคะพี่ขาจริง
ครับ
ๆ แล้วพูดถึงทุกวันนี้ค่ะ สถานการณ์การผลิตอ้อยการปลูกอ้อยในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่พื้นที่ประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
เรามีพื้นที่การปลูกอ้อยอยู่ประมาณ9ล้านไร่ในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ยเราสามารถ ผลิตอ้อยได้ปีละประมาณ100 ล้านตัน นะตัวเลขกลมๆนะครับเราเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลเป็นอันดับ2ของโลก
ค่ะ
นะครับ
ถ้าพูดถึงตัวเลขทุกวันนี้เนี่ย มันมากขึ้นหรือว่ามันลดลงถ้าเทียบกับ
มีแนวโน้มที่มากขึ้นครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยสามารถเป็นพืชทั้งอาหารและพลังงานครับ
ค่ะ
เอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็เอทานอลได้ครับ
ค่ะแต่ถ้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวไร่อ้อยที่เขาทำปลูกอ้อยอยู่ทุกวันนี้เขาต้องประสบกับปัญหาอะไรบ้างอะคะ
ปัญหาในเรื่องของแรงงาน
ค่ะ
พอเรามีปัญหาแรงงาน ในการตัดอ้อยเนี่ยเกษตรกรก็จะมีการเผาใบ
เผาใบอ้อยค่ะ
ใช่ฮะมีการเผาใบอ้อยในวันนี้เรามีอ้อยไฟไหม้อยู่ประมาณถึง 60-70% นะครับ
ที่เข้าสู่โรงงานเหรอคะ
ใช่ครับในแต่ละปีครับเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเราเผาใบอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยมหาศาลเลยนอกจากนี้เนี่ยตอนที่ตัดอ้อยปีสุดท้ายเพื่อรื้อปลูกใหม่เนี่ย เกษตรกรก็ยังคงมีการเผาอีกเพื่อสะดวกต่อการไถพรวน เพราะว่าใบและเศษซากอ้อยเนี่ย ที่คุมอยู่บนพื้นที่เนี่ยก็มีผลทำให้ล้อรถแทรกเตอร์ ลื่นไม่สะดวกต่อการไถพรวน
ผลเสียที่เกิดจากการเผาอ้อยทั้งตั้งแต่ก่อนเก็บ ช่วงเก็บหลังเก็บเนี่ยมันส่งผลเสียอะไรกับเกษตรกรบ้างคะ
ที่แน่ๆก็คือในเรื่องของคุณภาพอ้อยที่ส่งเข้าโรงงาน
ค่ะ
เมื่อเราเผาใบเนี่ยมันจะทำให้น้ำอ้อยในลำเนี่ย มีคุณภาพลดลงคือบูด ทำให้การสกัดน้ำตาลของเราเนี่ยลดลง นอกจากนี้ก็ยังนำสิ่งสกปรกเข้าสู่โรงงาน ทำให้คุณภาพน้ำตาลเราก็ลดลงด้วย
ค่ะ
ประการสำคัญก็คือว่าเป็นการทำลายอินทรีย์วัตถุที่ควรจะกลับคืนสู่ดิน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเมื่อมีการเผาใบอ้อยมากๆเนี่ย เมื่อปลูกอ้อยต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยผลผลิตอ้อยจะลดลงที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือว่าเป็นการทำลายสมดุลธรรมชาติเราพบว่าในเขตที่มีการเผาใบอ้อยกันมากเนี่ยอ้อยตอจะโดนถูกหนอนกอเข้าทำลายเยอะ
ปัญหาหลักๆก็คือมาจากเรื่องของการขาดแคลนแรงงานจนนำมาสู่การเผา
ใช่ครับ
พอทีนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นแบบนี้เราได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทำยังไงบ้างคะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 5 กรมวิชาการเกษตรเนี่ย เราได้ดำเนินการวิจัยในเรื่องการแก้ปัญหาการเผาใบอ้อยมาร่วม 20 ปี
ค่ะ
เราศึกษาตั้งแต่ในเรื่องของสาเหตุผลกระทบ และแนวทางแก้ไข จนกระทั่งเราสร้างเครื่องจักรกล เข้ามาทดแทนการเผาใบ
ค่ะ
ทั้ง 3 วิธีการ
การสร้างเครื่องจักรกลก็คืออย่างข้างหลัง
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
อีกหนึ่งนวัตกรรม
งั้นเดี๋ยวให้พี่พาเราเดินไปดูใกล้ๆเดี๋ยวจะได้เล่าให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพด้วยนะคะว่า
ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นนวัตกรรมแรกที่วันนี้จะพามาดูแต่วันนี้มีมาโชว์ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
4 ตัวครับ
4ตัวนะคะสำหรับนวัตกรรมหรือว่าเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่จะมาให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รู้จักจะได้ลองเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรดูนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เครื่องสับใบกบเศษซากอ้อยหรือ
เครื่องสับใบกลบเศษซากอ้อยค่ะ
ครับหรือจะเรียกอีกว่าเครื่องสับใบกบเศษซากพืชก็ได้เพราะว่ามันนอกจากจะไถกบเศษซากอ้อยแล้วเนี่ยสามารถไถกบตอซังพืชทุกชนิดได้
อ๋อ
แม้กระทั่งสับปะรดเครื่องสับใบกบเศษซากอ้อยตัวนี้สามารถสับและพลิกดินกลบ เศษซากพืชลงไปในดินเป็นปุ๋ย
อือฮึ
ให้กับเกษตรกร
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้สำหรับเครื่องจักรกลชุดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเกษตรกรอย่างชาวไร่อ้อยเนี่ยใช้ในช่วงไหนคะ
ก็เวลาเราตัดอ้อยเสร็จปีสุดท้ายแล้วเราจะรื้อตอปลูกใหม่เราใช้เครื่องมือตัวนี้ครับสำหรับไถ
อ๋อ
กลบใบและเศษซากอ้อยลงดิน
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงอีกหนึ่งเครื่องจักรที่จะพาคุณผู้ชมมาดูแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่อัธสิทธิ์เล่าให้เราฟังเลยว่าอันนี้เรียกว่าเครื่องอะไรคะ
นี่คือเครื่องสับใบระหว่างแถวอ้อยต่อ
ค่ะ
นะครับใช้สับใบ ในกรณีที่ เราตัดอ้อยสดมีใบคลุมดินเครื่องมือตัวนี้จะช่วยสับใบอ้อยลงไปในดินไม่ให้เป็นเชื้อเพลิงไหม้อ้อยต่อครับ
ค่ะ
โดยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผานจักร สับใบอ้อยให้เหลือชิ้นเล็กลง แล้วก็จอบหมุนจะทำหน้าที่สับใบอ้อยคลุกเคล้าลงดิน จนไม่เหลือเป็นเชื้อเพลิงที่จะไหม้อ้อยต่อเครื่องมือตัวนี้สามารถทำงานได้ครั้งละ2แถว
ก็คือ2ชุดอย่างนี้
2 ชุดครับและเป็นอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นกรณีที่2แถว
ค่ะ
มีระดับความสูงไม่เท่ากันเครื่องมือตัวนี้ก็สามารถสับใบอ้อยลงดินได้ดี
พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมแล้วนะคะใหญ่ๆข้างหลังแนนนี่นะคะใหญ่แบบนี้แน่นอนว่าต้องมีประโยชน์มากมายแน่นอนเช่นเคยนะคะพี่อัธสิทธิ์คะใหญ่ๆแบบนี้อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
รถตัดอ้อยสดชนิดตัดเป็นลำครับพอตัดแล้วเนี่ยลำอ้อยเนี่ยจะถูกมาเก็บไว้ที่ถาดนี้ เพื่อ เมื่อเต็มถาดแล้วก็เพื่อเทกอง พอเทกองบ้านเราเนี่ยมีรถคีบอ้อย เพื่อเอาอ้อยขึ้นรถบรรทุกมีอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 5,000 คัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรถตัดอ้อยชนิดนี้ จึงเหมาะสำหรับการทำงานร่วมระหว่าง รถคีบอ้อยกับรถตัดอ้อยความเด่นของรถตัดอ้อย เป็นลำ ของกรมวิชาการเกษตรคันนี้ก็คือว่า เราสามารถตัดอ้อยล้มได้ เราสามารถตัดอ้อยสดได้ รถตัดอ้อยสด ชนิดตัดเป็นลำเนี่ย ในบ้านเราเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีใครทำ
อืม
โดยเฉพาะ ตัดเป็นลำได้แต่ตัดอ้อยล้มไม่ได้ ตัดเป็นลำได้แต่ตัดอ้อยสดไม่ได้อย่างเช่นรถตัดอ้อยของเซาท์แอฟริกาเนี่ย จะต้องเผาใบ
ค่ะ
และจะต้องเป็นอ้อยที่ตั้งแต่
ล้มนี่ตัดไม่ได้เลยของเขาอ๋อ
ล้มไม่ได้ตัดไม่ได้แต่คันนี้เนี่ยของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยสามารถตัดอ้อยล้มได้ตัดอ้อยสดได้พูดง่ายๆพูดได้เต็มปากว่าเป็นรถตัดอ้อยของคนไทยจริงๆ
ค่ะ มาถึงเครื่องจักรกลตัวสุดท้ายที่จะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรเราเรียกว่านี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เครื่องสางใบติดท้ายรถแทรกเตอร์ขนาด 24 แรงคูโบต้าครับ
เราใช้งานในลักษณะไหนและใช้ยังไง
ใช้ตีใบอ้อย ก่อนการเก็บเกี่ยวอ้อยสด
ค่ะ
โดยเครื่องสางใบตัวนี้เขาจะมีเอ็นที่สำหรับตี ปกติเราใช้ตีหญ้าเนี่ยสามารถเอามาตีใบอ้อยได้
ค่ะ
ก็จะทำให้ใบอ้อยที่แก่ ร่วงลงออกจากลำหลุดออกจากลำครับ
คือปกติถ้าไม่ใช้ตัวนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเขาจะใช้วิธีไหนก่อนนะคะ
ถ้าเกษตรกรจะตัดอ้อยสดเนี่ยเขาก็จะมีมีดสางใบ
ค่ะ
นะฮะสางใบก็จะทำให้ตัดอ้อยสดได้เร็วขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าสางไปตัดไปก็ได้ครับแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้มาก็คือตอบโจทย์เลยทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงาน
ใช่ครับ
ที่ขาดแคลนแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการเผา
ใช่ครับ
ค่ะลักษณะการทำงานยังไงอะคะ
ก็คือจะมี ชุดตีใบเนี่ยอยู่4ชุดนะฮะ
ค่ะ
มีทั้งชุดตีใบล่างนะสามารถตีได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะชุดตีใบล่างแล้วก็ชุดตีใบ บริเวณตรงกลางของลำอ้อยนะครับ
ค่ะถ้าพูดถึงนวัตกรรมที่วันนี้พี่อรรถสิทธิ์พาเรามาดูคือ4ตัวด้วยกันประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนี่คืออะไรอะคะ
ครับ คือที่แน่ๆก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีแก้ปัญหาการเผาใบอ้อย ทั้งเกษตรกรขนาดรายใหญ่รายกลางรายเล็ก ทั้งที่มีเครื่องจักรกลเล็กเครื่องจักรกลใหญ่นะครับ เมื่อเกษตรกรเนี่ยมีทางออก ที่ดีกว่าการเผาใบ เมื่อเกษตรกรตัดอ้อยสดเข้าโรงงาน เกษตรกรไม่เผาใบอ้อยก่อนการเตรียมดินและหลังการเก็บเกี่ยวอ้อยสด ดินในไร่อ้อยของเกษตรกรก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ สูงอยู่ต่อไป การทำไร่อ้อยก็สามารถไว้ต่อได้หลายปีเป็นการลดต้นทุนที่จะต้องปลูกอ้อยใหม่บ่อยๆ
นอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้นเห็นบอกว่ามีตัวเลขด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าเลิกใช้วิธีการเผาแล้วหันมาใช้เครื่องจักรกลเนี่ยผลผลิตจะเพิ่มขึ้นแบบมีตัวเลขชัดเจนเลย
มีชัดเจนครับเป็นผลงานวิจัยเราได้รางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาติด้วยงานนี้ก็คือว่า ถ้าเราใช้เครื่องสับใบ ลงดินในอ้อยต่อแทนการเผาใบเนี่ย ทำให้ผลผลิตอ้อยต่อเพิ่มขึ้น 2-4 ตัน นอกจากนี้เนี่ยอ้อยที่เราตัดสดเนี่ยเวลาส่งเข้าโรงงานเนี่ย เรายังได้ราคาดีกว่าอ้อยไฟไหม้อีก
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เราทำมาทั้งหมดเนี่ยค่ะเราได้รับรางวัลอะไรมาบ้างอะคะ
เราได้รับรางวัลนวัตกรรม การนำ
บริการ
การบริการทางด้านนวัตกรรม นะ จากกพร. เพราะว่างานวิจัยเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงแค่เป็นงานวิจัย แต่เราผลักดันให้ภาคเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการเอาผลงานนี้ไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มน้ำตาลมิตรผลเนี่ย มีการส่งเสริมการใช้เครื่องสับใบกลบซากอ้อยแทนการเผาใบอ้อยก่อนการเตรียมดิน แล้วก็พยายามส่งเสริมตัดอ้อยสดกัน
นอกจากนี้เห็นบอกว่าเรามีเวทีที่จะไปเผยแพร่นวัตกรรมต่างๆเนี่ยในเวทีระดับโลกด้วยใช่ไหมคะ
เราได้ส่งผลงานนี้เนี่ย ไป ที่ UN Public Service Awards ซึ่งประมาณปลายเดือนธันวาเนี่ยก็จะรู้ผลในรอบแรก เพราะว่าเขาต้องการให้ภาครัฐเนี่ย ที่ทำงานให้กับประชาชนว่าได้เอาผลงานวิจัยเนี่ยไปสู่ต่อ พี่น้องเกษตรกรไหม มีการปฏิบัติจริงหรือเปล่า ครับ เราก็พยายามผลักดันมากมายครับในเครื่องสับใบกลบเศษซากอ้อยเนี่ย นับพันชุดมีการผลิตโดยภาคเอกชนนับพันชุดเนี่ย สามารถลดการเผาใบอ้อยนับแสนไร่ สามารถรักษาใบอ้อยที่คืนกลับสู่ดินนับล้านตัน
ค่ะ
ถ้าเมื่อคำนวณในช่วง10 ปีที่ผ่านมา ครับ
ค่ะถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจอยากจะเข้ามาดูนวัตกรรมอยากจะได้ความรู้หรือบางคนที่มีความสามารถมีศักยภาพที่จะนำไปทำเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้เลยไหมคะ
ยินดีครับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรี เรายินดีต้อนรับเกษตรกรและผู้สนใจทุกท่านที่สนใจเครื่องจักรกล ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมที่ช่วยแก้ปัญหาการเผาใบอ้อย ยินดีให้ความรู้ยินดีให้ข้อมูลถ้าท่านสนใจจะผลิตใช้เอง นะครับ ยินดีมาติดต่อที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร สุพรรณบุรีได้ ในเวลาราชการเลยครับยินดีครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยในการประกอบอาชีพของตัวเองให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกษตรกร นะทุกท่านเห็นความสำคัญของการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน ด้วยการไม่เผาใบ นะ ไร่อ้อยของท่านดินก็จะมีความอุดมสมบูรณ์สูง ท่านก็จะประหยัดในเรื่องของปุ๋ยเคมี ท่านก็จะมีอ้อยที่มีผลผลิตที่สูงและสม่ำเสมอยั่งยืน ท่านก็สามารถไว้ต่ออ้อยได้มากขึ้น ปัญหาโรคแมลงศัตรูอ้อยก็จะลดลง
คุณผู้ชมคะวันนี้แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นเต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับ4นวัตกรรมที่นำมาฝากกันนะคะเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะทั้งลดรายจ่ายที่สำคัญเพิ่มรายได้และยังได้ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะมาหาคำตอบกันได้นะคะที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุพรรณบุรีนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณพี่อรรถสิทธิ์บุญธรรมมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบพระคุณมากค่ะ และช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารทางการเกษตรกันต่อนะคะในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าข่าวเกษตรขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขและก็โชคดีตลอดปี 2558 นี้นะคะ คุณผู้ชมคะเด็กและเยาวชนถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติการให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสติปัญญาและความรู้โดยเฉพาะด้านการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยจึงเป็นเป้าหมายหนึ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องนะคะและสำหรับวันเด็กปีนี้นะคะซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 10 มกราคมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะจัดงานเด็กไทยหัวใจเกษตร 12 ขึ้นที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานีติดตลาดไทยถนนวิภาวดีรังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพาน้องๆหนูๆไปเที่ยวงานกันด้วยนะคะ รับรองว่าได้ทั้งสาระความรู้ความสนุกแล้วก็มีของขวัญติดมือกลับบ้านทุกคนค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า เครื่องจักรกลในพืชชนิดใดที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร. 1. อ้อย 2. มันสำปะหลัง ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมาที่ถามว่าการรับรองแหล่งผลิตพืชตามระบบการจัดการคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี เรียกว่าอะไร คำตอบก็คือข้อ 2 GAP นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะความสำเร็จของงานวิจัยเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยนะคะ นอกจากจะทำให้เราได้เห็นถึงความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ผู้ประกอบการหรือว่าพี่น้องเกษตรกร ความสำเร็จนี้ยังถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคณะผู้วิจัยที่จะพัฒนาผลงานชิ้นต่อๆไปในอนาคต เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องเกษตรกร ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วแนนและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาพบเรื่องราวทางการเกษตรดีๆได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อสร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง